แค่แม่มแค่แม่มเอ้าไม่เอาเลย โอ้ย เอาบ่า แก้มข่อย ของข่อยของแท้อยู่หรอก
เอากูกูจะนะ
ยังบ่มีเสียงแห่
อะไรหน้าเมียน่ะ
เนี่ย พัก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  เออ พักพักพัก แบบแบบก่อน แบบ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 ท้องฟ้าแบบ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  แบบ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  เป็นการเป็นงานที่ยังไง คนอย่าง
อีนั่นปวดบอกนั่นปวดติดเสียเลยนะส่วนมันอยู่น้องห้องมันคือแข็งแรง
แบบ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  บ้านไหนท้องไฟแบบแบบบ้านไหนท้องไฟแบบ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 ท้องฟ้าแบบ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  ในเวลาทำหาประจำ
คนหนึ่งเล่น คนหนึ่งนอน
อืม ทำอันนี้บางอย่างมาใส่มัน ลุงเพชรใส่มาสื่อ
ฮ่าหลับแล้ว
จมูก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 
แล้ ว
จมูกจมูกตา
นี่
ตาอยู่ไหนตา ปากตัวนี้ ไหนตานี่ไงตา ตา
เออ
จมูกปากหู
เอาเอาใครจะไปบอระบือยกมือขึ้น
เนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่ใครจะไปบอระบือยกมือขึ้น ใครจะไปหาหมอยกมือขึ้นเออจะไปฉีดยา ไม่ถือใจมันหลายพี่น้อง
ไม่ไม่ ถอยมานี่ถอยมานี่ถอยก่อนเกียร์ถอยก่อน เกียร์ถอย
ต้องอย่าจ่อยแห้งเลยร้าน
โอ้ยมาถอยแห้งแท้ข่อยกัดสิลมสันตัว อ้วน มันรถอีหลีมิ่งสิ
ขนตายาวมากแค่แม่มสวยสุด แมนพี่น้องขนตาขนตาหนองงามงาม
สองคนหรอก ไอ้ไหนน้อง
ไหนใครชื่อน้องพลอยยกมือขึ้น
อ้าว อ้าน้องพลอยอีกแล้ว อ่า
น้องพลอยนั่งรถอยู่โอ้เออเดี๋ยวเห็นไหมเขาชื่อน้องพลอย
พลอย โอ้โนโนโน โอ้นมนมคือหัวน่ะเห็นไหม จ้า
ไปก็สิรับแล้วดิ
อืมจ้า จ้า จ้านอนดีไหมเขาก็นอนดีไหมโอ้ยนอนเฮีย
น้องเพ บาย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  เว้ยบอกเห็นอย่างกะเห็นได้พี่น้องจะสร้างจังอย่างนี้
เพิ่นมาขอถ่ายรูปอยู่เรื่องรถตู้ว่าสิย่านเนี่ยจ้าจ้าเพิ่น
เอาจ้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 าแล้วจ้า
จ้า จ้า จ้างามขนาดเฮ้ยก้มหัวพร้อมเลย
จ้า
จ้า จ้า ขอบคุณค่ะ เอา
พี่แม่กล้องอยู่น้ำลุงพี่แม่
จ้า
จ้า
เพิ่นไหมเงือดไหลเฮ็ดเป็นหลาย คนในหยังจะมาเก่งแท้ ใจใจเด้อ ว้า
หลับไปแม่บี
เอาไปบา
รับแล้ว
ย อ่า
จำหมอจะบอก
ดีดีดี
กับแจกับแจกับแจเบิ้งกับแจกับแจกับแจ
จิ้งจก
กับแจ
โอ้ย ต้องข่อยอยู่ของขั้นเขียว
ข่อยอุ้มโดนบ่ได้เลยข่อยสิหลงหยิก
ทำอะไรบ้างไหนหมูอยู่ไหนลูกหมู
อื้
โอ
อ้ ปากอยู่ไหนปาก
ปาก
ปากอื้อ
นี่
จมูกจมูก
จมูก
หูดังน่ะหูดังอยู่ไหน
จมูก จมูก นี่นี่นี่ อ้านี่จมูกไหนไหนตาล่ะตาโอ้ เก่งยังเลยไหนผมผมผมอยู่ไหนผม ผมนี่นี่ผม เอาปะนะ
กิบไปใส่อะไรแม่เอามาหมดบ่
เอาเมื่อแล้วแต่ว่ากินหอบโนป้าปา จอนนี่จอนนี่จอนนี่จอน เอามาให้ยายมาให้ยายก่อนนะเอานั้นมาให้ยายก่อนเนี่ยเอาเมื่อกี้นี่มาให้ยายก่อน ขอบคุณค่ะ กัดขาก่อน อ้ายง่วงนอนแล้วนั่นนอนจ้ะเด้
เอานมกินนมนอน
นอนกันเด้อ
น้องจะไปนอนแล้วนะคะ ลุงกับสิไปนอนคือกันบัดนี้ เอา bye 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 พี่น้องกัน bye bye พี่น้องกัน bye bye เอ้ยจุ๊บน้ำ
อารมณ์ดีเลย
จุ๊บน้ำลูกจุ๊บน้ำ
เอาหัวคนดีโอ้
เออ
ย
ไหว
ไปนอนกันเด้อพี่น้องเด้อ
นอนกันเด้อพี่น้องเด้อ
ทั้งพอกันไหม
โอ้ ย